สบายดีจ้าป้าลุงว่าช่วยชูทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็น้องรุ่นหยุดปีใหม่เด้อจ้าเด็กน้อยก็รับเลยเด้อจ้า บัดนี้น้องลุงก็สิไปเบิ่งว่าพ่อน้าเราเฮ็ดหยังอีกเนาะ ป้าไปหาพ่อน้าเบิ่งว่าพ่องามพ่อน้าสิดีปานใดเนี่ย <laughs> ไปเบิ่งกันเลยเนี่ย พา FC ย่างไปเนี่ย <laughs> แถวบ้านพักเขาก็เปิดเพลงอยู่ น้องลุงนะอีแม่บอกน้องลุงแล้วว่าเพลงแบบนี้หาบ่ติดลิขสิทธิ์มันบ่พี่น้อง คันติดน้องลุงก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้า เพราะว่าทางบ้านพักเขาก็อยากม่วนอ่ะ ไปเบิ่งผลงานกัน ช่วงนี้มันก็สิแดดแหน่เด้อจ้า มันก็สิร้อนขึ้นแหน่ แต่เก่ามันก็หนาวเด้ ช่วงนี้ก็ร้อนขึ้นแล้ว แดดออก บ่าวเต้ก็นั่งอยู่จ้ะ พ่อน้า พ่อน้าแล้วก็สร้างเฮือนแบบได้อยู่ บ่าวเต้ก็ไปนั่งอยู่พุ้น
สบายดีพี่น้อง สบายดี โอ้ มือกล้องมา
เบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
พ่อน้าก็อยู่แต่เทิงกู
ทำงานตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
น้องลุงก็แสบตา เหลื่อมตา แสงแดด น้องลุงก็มาทาน น้องลุงก็มายืนถ่ายอยู่ด้านนี้เด้อจ้า เพราะว่าด้านตรงนั้นน้องลุงเหลื่อมตา เหลื่อมตาขนาด เฮ็ดจัง เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่แท้ สิทำความสะอาดไปบ่
<laughs> ซอยแล้วเว้ย มาซอยกัน
<laughs>
น้องไหน น้องเม่งนอนแล้วบ่
ฮะ
น้องเม่งนอนแล้วบ่
นอนแล้ว หลับแล้ว หลับตั้งแต่ตอนกินข้าว กิน ปากผัดอยาก ตาผัดอยากหลับ
เอาน้องแทนแม่บ่บางทีกะ
ก็อยู่แต่เทิง
โอ้เหลือบตาเลย
เหลื่อมตา
เอาอ่ะ
น้องลุง มืนตาข้างเดียวเนี่ย แสบตาแต่หน้าก็อยู่แต่เทิง โอ้ พอหน้าเราก็ตอกตะปู
วันเดียว
แล้วแต่ที่เขามาถ่ายคลิปให้พ่อจ้ะ บอกเขามาถ่ายคลิปไหม
แสบตา
จะไปบอกนะ
เราจะทำไปอยู่แจ้พุ่นบัด
อยู่แต่เทิงพอหน้าก็
น็อตตกหรือบ่ ทางสมัยเลยน็อต
แสบตาแห้งพี่น้อง
แล้วได้แล้วตัดแผ่น
อยู่ในกล่องมันก็สิมืดๆแหน่เด้อจ้า เพราะว่ามันมีแดด น้องลุงก็มาถ่ายไกลๆเลยจ้า โอ้ยแสบตาค่ะอีหลีว่ะนะ
ได้
บุทึกอีกบุทึกบุทึก ทั้งนั้น
เออมาแล้ว
ท้องเศร้าเขาก็ ม่วนแน่
น่าจะบ่ฮัก
<laughs> เปิดเพลง
ไปตีไม้ง่าย
โอ้ยมันเหนียวอยู่เนาะของกินนะ
ทางนี้ก็เฮ็ดเวียก
ต้องมีทองใหม่เนาะ
เห็นไหม
ทางอีแม่ก็เอาน้อง
มันคือให้แฟนโอ้ยอัดกระโดนอัดกระโดนแล้ว
เมฆ รับแหละ
เขาบอกรถ
แล้วก็ให้ฟังในตัวนี้ละสีกับสีลาบสุดป่ะ
อัดกระโดนแล้วเขาบอกรถมาอีกคนเจ้าแหละ คือจุดไทยกันหนาวคนนี้อีกสองเส้นหมูเอาไปเฮ็ด แฟนฮะ แฟนตู้เขาฮะ
เริ่
ดอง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 
มแดดมาแล้วพี่น้อง
เลยลุกตรงป่าเลย
น้องลุงมาถ่ายอยู่ข้างในพี่
เฮ้ยได้มันจะตกแตก
มันโยกมันดอง
เออ
ดองเด้ดองดองขึ้นดองขึ้นคนมันที่ตุ้ยไปเจ้าเลยแหละ ตุ้ยเจ้าอีก ไอ้นุกเราลบแล้วในคลิปเราจะไปเบิ่งบ่ที่ซอยแทนนะ
บ่
เราลบแล้ว
ทางน้องหมกก็บอกเสียงดังขนาด
เดี๋ยวเข้าไปหาเต้เบิ่งมีที่เข้าไปเบิ่งนะจะเบิ่งเรา มันขึ้นยังติ
มาเตะกัน ซอยจากทางลม
เห็นนกตัวมันโยกอ่ะ เดี๋ยวท้ายก่อนโยก ท้ายก่อนไปหาเงินหนักไปแล้ว มาเจ้าเพียงที่
มันก็ฮ้อนนะ
มันยังเป็นน้อยหนึ่งมั้ย โอเต้
มันสิหักงานบ่เตะ
เออ
เขาเห็นเจ้าตอนเขาแต่ เขาเห็นเจ้าตอนขึ้นมา
เป็นไรเบ้า
คือมันสิหักนี่ แสบตา
ไม่ไหม
แสบตาอยู่ ทางหมกกะหลินน้ำ
โอ้ยเนาะ
พ่อนาก็หันน็อตเข้าไปเลยจ้า ทางนี้มันก็บ่ค่อยมีแดด น้องรุ้งก็เลยขึ้นมาอยู่พี้เด้อจ้า เอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สิเป็นลมก่อนละพี่น้อง บ่เตะผิว
แม่นของเขาเด้อ สังเกตมันมืดเขามืดเขา เอาลมพายุ 14 15 16
หาหยัง
เฮาก็ย่านนะ นั่งกินในเฮือน เกี่ยวหยังก็บ่เห็นเนาะ
ฮ้อน
แม่นบ่ล่ะ เวลากินกินในเฮือน บ่ได้วุ่นวาย บ่ได้เลาะ
จักน้องเมฆตื่นหรือยัง น้องรุ้งก็บ่ฮู้เด้จ้า เฮาก็สิเปิดเพลงดังแน่เด้อจ้า
ยิงจุดใหม่ก็ได้ มันจะ
บ้านอะไรนะ
ยิงน็อตอื่น ทางไม้
ต้องไปหาเอาบ่ พอดี
ที่ได้ยินเสียงตึกตึกตึกนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้า น้องรุ้งยืนอยู่แผ่นไม้เด้อจ้า <laughs> มันก็เลยสิดังแน่
เอาเลย ไปยิงปืนก็ได้
พ่อนาคอยู่แต่เทิงพุ้น อีแม่ก็ย่างมา อีแม่ลาวก็ย่างมาเบิ่งแล้วจ้า
ได้ บ่ฮัก
อีแม่ก็ใส่ชุดสีขาวมาเลย <laughs> งามขนาด ขาวทั้งชุด พ่อนาคก็อยู่แต่เทิง
โอ้ย มันเป็นหยังวะ
เบิ่งมาถ่ายมือกล้องดูบัดนี้ สบายดีแล้ว
สบายดีจ้าป้าลุง
เออเนาะ สบายดีแล้วเนาะ
ต่อกัน
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ลูก บ่ได้มีแดดได้
แต่ตอนที่อีแม่ยังบ่มาหา มันมีแดด เหลื่อมตา
ไปซะ ไปเมือ มากินข้าวไปเฮาไป ย่าง
มาพ่อมันเห็นหัวนอนไปยากนะ
ถ่ายเอามือกล้องนี่แหละฉัน น้องนอนอยู่ในห้องผู้เดียว
น่ะ น้องนอนบ่ หาเขาหนูว่าน้องผู้เดียว
บ่ทันตื่น
น่ะ นอนเล่น
ข้างนี้แล้วเลยเด้อพี่น้อง ใส่พัดลม ยังทางนั้นกับทางหน้า พากนะแม่ พากให้แม่นะกูว่าเฮ้ย เจาะได้อพี่น้อง เจาะปอง
จะไห้หรือบ่ น้องเมฆเขาอยู่
บ่ไห้ดอก น้องกินข้าว กินข้าวรายการ
นอนเลย
กินข้าวบ่ทันเบิด สำยังน้อยเดียวหนึ่ง หลับคาตักเลย ผู้ไก่เฮากะ โอ้ย เล็งต้มก่อนนะ สงกรานต์เนี่ย <laughs> เล็งต้มก่อนนะ ต้มไก่นี่บ่ มีตัวซ้ำแต่
อีแม่ก็มานั่งกินข้าวกับป่นปลาอยู่นี่เด้อจ้า
ปลาตัวหนึ่งน่ะมาเอาไปกินล่ะ
ปลาตัวหนึ่งหามาเอาไปกิน
ป่นปลาเหลือเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง มาอุ่นกิน โอ้ย แม่นเอาหมากกระถินก่อนลูก
เอา
เกือบถึกหัว
ระวังนะ
มันก็ป่นปลานี่
เอาหมากกระถินมากินกับหม้อป่นปลา
แซ่บคือเก่า กินอันเก่ากัน
เด้ มันก็สิมีก้าง
ฮ้อนเด้อเนาะ เล่นกุ้ง
สำหรับคลิปนี้น้องรุ้งก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องน้องรุ้งน้องเมฆ กาหน้าตาอ้น ลุงนภาสาวเชโนหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย